มาครับพี่น้องมื้อนี้ผมได้ลูกท้อแดงแช่อิ่มครับ มื้อนี้ส้มแขวอยากกินของส้มๆครับ เห็นเขากินหลายผมเลยลองซื้อมาซิมเบิ้งครับนะครับ อืม กรอบ มีความหวาน อมเปรี้ยว ผู้ใดลอง ซื้อมากินเบิ้งนะครับ มันแซ่บครับผม ลองจิ้มพริกเกลือเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งครับ อืม ผมซื้อมาโลนึง เขาจะเฮ็ดเป็นแบบลูกนึงใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็อีซีกินนะครับ เก็บได้ ติดรถไปนำก็ได้ ยามหิวยามแก้ง่วงขับรถไกลๆครับ แกะเอามากินได้เลย อืม อืม จิ้มพริกเกลือก็เข้ากันอยู่ครับพี่น้อง อืม ครับ อืม เอาเฮ้ยมากินกัน
ว่าอยู่มื้อเช้าอิหยังมาส่ง ที่แท้เธอเธออยาก
อืม
<laughs> ฉันเห็นเธอไปเบิ่ง TikTok เธออยากกินนำเขาแม่นบ่
แมนครับ
<laughs> หมู่บ้านเอามาอวด
อือหือ
จ้ะ ว่าอยากกินอยากกินเป็นตาแซ่บแซ่บบ่บัดนี้
แซ่บมากมาเฮ้ยมาชิมกัน
เปรี้ยวหวานว่าติ
เปรี้ยวหวานลงตัว
ไหนซิมันก็ดู
โลนึงเจ็ดสิบกว่าบาทครับ พร้อม เขามาส่งหน้าบ้าน
ถ้าถ้าถ้าบ่ถูกนี่เซอเธอบ่ซื้อแม่นบ่
งบบ่ค่อยหลายครับ นี่ครับพี่น้องเขาจะเฮ็ดเป็นแบบนี้มา เขาก็ซีก โอ้โห
สี
ซีกยากอยู่
อุ้ยทำไมถุงมันเหนียวแท้
เหนียวเขาเฮ็ดดีครับ
อืม อืม
ตาแจ้งครับพี่น้อง สวงวับสวงวับ
อืม เปรี้ยวหวานเค็มตาม
อืม
แซ่บมากเลยเธอ อืม
อืม
ที่จริงอ่ะไม่ต้องกินกับพริกเกลือก็ได้นะแต่ เพราะว่ามันเปรี้ยวหวานคือครบรสอยู่ แต่กินกับพริกเกลือเข้าไปก็ลงตัวเลย
ทางใดก็ขอฝากร้านยำด้วยนะครับโอ้โหส้มลูกนี่ส้ม
อืม
อืมแซ่บครับพี่น้อง
อร่อย อืม
อืม
ถุงแพ็กซีลเหนียวมาก
กรอบมาก
ยั่วๆจ้า อืม ท้อแดงรู้ เขาเรียกท้อแดง
ท้อแดง แช่อิ่ม อือหือ
ฉันเห็นเขาขายกันหลายค่ะ ในต่อต่อ
อืมครับ
อร่อยกินเพลินเลย
กินเพลินครับแต่ว่าเผ็ดพริกเกลือ ลูกใหญ่ลูกน้อยก็มีครับเลือกกินได้เลย ลูกใหญ่ไหมเธอ ผมกินไปได้ลูกแล้ว
แซ่บอ่ะ เดี๋ยวเอาไปแบ่งให้แม่กินด้วย
ครับอันนี้ผมมีซื้อมาให้พ่อกับแม่แล้วก็น้องกินน้ำครับ
มันหลาย กินทั้งลูกดิ
กินเบื้องหนัง
กินทั้งลูกเลย
อือหือ
ไม่มีเม็ดด้วยเนาะ
ไม่อืม อืม สุดยอด
แบบเบิ่งมือจ้ะ เขาใส่สีอย่างละ
อันนี้ไอ้กับบรูคือกันนะ
<laughs> ถ้าสีธรรมชาติก็โอเคเด้
อืม
ถ้าสี
ไอายเผ็ดแล้วเด้อเธอ
กินขอบไป
ยังไม่ทันกินข้าวครับ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณนะครับ ผมชิฟ้าไปเปิดร้านแล้วครับสวัสดีครับ